อันนี้คืออุปกรณ์ในการทำนะครับ เห็ดนางรมสวยๆเลย มาแล้วเราก็เอามาฉีกเป็นฝอยๆแบบนี้นะครับ เตรียมเอาเข้าไปนึ่ง แล้วก็เราก็จะเตรียมกระเทียมไปด้วยนะครับ แล้วก็โขลกให้ละเอียด แล้วก็ค่อยเอามาเป็นส่วนผสมของแหนมเห็ดนางรม ดูกันต่อไปนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็เอาเห็ดที่เราฉีกเสร็จแล้วเนาะ เอามาคลุมด้วยผ้าขาวบาง แล้วก็จะเอาไปนึ่งครับ เอานึ่งเลย ตั้งไฟนึ่งกันเลยครับ นึ่ง นึ่งให้ให้สุกก่อนเนาะ ค่อยเอาไปทำแหนม ทีนี้ก็มาโขลกกระเทียมกับเกลือนะครับ ให้ละเอียดไปเลย ย้อนกลับมาดูเห็ดกันสุกแล้วเราก็เอาตั้งทิ้งไว้ให้เขาเย็นก่อนเนาะ แล้วก็เอามาผสมกับข้าวเหนียวที่สุกแล้ว ขยำให้เข้ากันเลยครับ แค่กลิ่นก็ออกมาแล้ว ความหอมของส่วนผสมของแหนมเห็ดนางรม เราก็เตรียมพริกขี้หนูด้วย ขี้หนูสวนมา เราเอามาห่อแหนมกันเลยครับ โดยการเตรียมถุงพลาสติกมาเนาะ แล้วก็พริกเราก็ต้องหาอะไรตัดควันเขาออกก่อน แล้วก็เอายัดเข้าไปเพื่อเป็นลูกโดด บางคนเขาก็จะชอบความซีดซาดแซ่บลิ้น เราก็ต้องมีลูกโดดเข้าไปด้วยหนึ่งชิ้น แล้วก็เอาช้อนยัดเข้าไปในถุงตรงมุมๆให้แหลมๆนะครับ แล้วก็ชั่งน้ำหนักให้เท่าๆกัน จากนั้นเราก็เอายางมารัดให้มันเป็นแหลมๆ แล้วก็เอายางมารัดให้เรียบร้อย ให้แน่นๆ ไม่ให้อากาศเข้าได้นะครับ แล้วก็พับปลายถุงเข้าให้เรียบร้อย เก็บไม่ให้อากาศภายนอกเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเขาจะเสียนะครับ หลังจากเราทำเสร็จแล้วก็เก็บไว้ประมาณสักสามวัน ก็เอาออกมาชิมได้เลย เจอกันคลิปหน้าครับ แหนมเห็ด แหนมเห็ดปลอดสารไร้สารพิษ